5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ พอดีห่างหายไป 2 วันนะครับ พอดีไปต่างจังหวัดมา วันนี้นะครับกลับมาทำหน้าที่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเสียงไม่สบายเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ ในด้านเทคนิคด้านเสียงนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอมาดูที่กราฟเปล่านิดนึงนะครับ ก็ภาพ time frame day นะครับ ตอนนี้ราคานะครับได้ขึ้นมาทดสอบนะครับ แนวต้านช่วง 3,380 นะครับ แล้วก็มีโอกาสไปต่อได้ถึง 3,420 เลยทีเดียวนะครับผม โดยแนวต้าน time frame day จริงๆ ตอนนี้ครับที่เป็น ต้านใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ที่ราคาช่วง range นี้นะครับ ก็คือ 3,420 จนถึง 3,440 เลยนะครับ อันนี้ก็คือต้านใหญ่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ time frame ที่เล็กลงอย่าง 1 ชั่วโมงกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ลูกศรนี้นะครับมันก็เป็นของเมื่อ week ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลบและตีใหม่ให้เลยกว่านะครับ ให้มันเป็นปัจจุบันเลยนะครับ ว่ามีจุดไหนที่โอเคน่าสนใจมากๆนะครับ ที่เราจะมาพิจารณาเล่นกัน ตอนนี้นะครับถ้าเรามอง time frame 1ชั่วโมง เรามองหาแนวต้านราคาก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยาก sell นะครับ เราเจอจุดแรกนะครับที่บริเวณนี้ 3,490 นะครับผม นี่คือโซนแรกนะครับ ถ้าเราอยากจะ sell 3387 จนถึง 3392 นะครับผม โซนถัดมานะครับจะอยู่บริเวณนี้ เราก็ตี order block รอได้เลยนะครับ นั่นก็คือชุดนี้นะครับ คือราคา 3,403 นะครับ จนถึง 3,410 นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นอีกแนวต้านหนึ่งที่ใครรอ sell นะครับ ก็มา sell ตรงนี้ได้ พูดง่ายๆครับ ราคาปัจจุบันนี้มีโอกาสที่ขึ้นไปทดสอบนะครับ ทั้ง 2 โซนนี้เลยนะครับ 3,390 และ 3,405 นะครับผม และอีกโซนหนึ่งคือโซนบนนี้นะครับ ก็คือ 3,400 นะครับ 40 นะครับ โดยประมาณนะ ก็ไปรอ sell กันช่วงนี้ได้นะครับ ถ้าราคาหลุดกรอบโซนนี้ไป เรารู้ฝั่ง sell แล้วนะครับ เรามาดูฝั่ง buy กันบ้างนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจ buy ที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับ มันจะอยู่ในกรอบนี้ กรอบนี้นะครับเป็นแนวรับของเรา 3,340 นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับ ตรงนี้มีนัยยะนะครับ ถ้าราคาลงมาทดสอบเนี่ยอาจจะพิจารณา buy ได้ อีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้าราคาย่อลงมานะครับ มารอ buy ตรงนี้ นั่นคือราคานะครับ 3,300 นะครับ จนถึง 3,307 นะ และอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ ถ้าอยากจะ buy มาตรงนี้ครับ 3,270 นะครับจนถึง 3,280 นะครับ อันนี้ก็อีกโซน buy หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆโดยโซน 3,340 เนี่ยเราอาจจะลากยาวได้นิดนึงนะครับ อาจจะถึงประมาณสัก 3,345 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะพิจารณา buy ได้นะครับ จะเห็น range โซนของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมขออนุญาตเติมลูกศรให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ จะได้มองง่ายขึ้นนะครับ ขึ้นมาตรงนี้กด sell นะครับ ขึ้นมาโซน 3390 นะครับ กด sell ก่อนนะครับ อีกโซนหนึ่ง3,405 นะครับ ถ้าราคาหลุด3415 3420 ไปยอมไปก่อนนะครับ เพราะมีโอกาสไปต่อที่ 3,440 ครับ ส่วนใครรอ buy นะครับ น่าที่สนใจมากๆคือ 3,440 จนถึง 45 ตรงนี้น่าสนใจมากๆ และโซนสุดท้ายนะครับที่เรามารอกันก็คือ 3,300 นะครับ รอ buy ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ให้เผื่ออีกโซนหนึ่งไว้คือ 3270 นะครับผม และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับเพื่อนๆ ก็ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับ หรือว่าติดตามเราได้นะครับทางช่องทางต่างๆด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ